โอ้โหท่านผู้ชมเรื่องร้อนผมไม้กรัตนักข่าวนะครับเรื่องร้อนกับเจ็ดนายตำรวจสังกัดกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรนะ หลังจากที่ไปก่อเหตุ ทำร้ายร่างกายกระทืบหนุ่มวัยสามสิบสามปีลูกชายของอดีตสารวัตร ตำรวจปตสนะครับปรากฏว่าล่าสุดเมื่อช่วงเย็นเนี่ยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสิทธิ์นั้นยืนยันนะครับว่าไม่ไม่เอาไว้อย่างแน่นอนผิดกฎหมายก็ว่าตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ แจ้งข้อกล่าวหาเตรียมดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะข้อหาเบื้องต้นในนี้ก่อนนะครับทีนี้ปรากฏว่ามีรายงานจากพี่ๆน้องๆผู้สื่อข่าวนะครับตอนช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมา เจ็ดนายตำรวจสังกัดกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรเดินทางมามอบตัวที่สน.บางเขนพื้นที่รับผิดชอบเรียบร้อยแล้วนะครับมาเนี่ยสักสองสามล็อตด้วยกันนะล็อตแรก สี่ถึงห้า คนขึ้นมอเตอร์ไซค์มาขับรถเก๋งมารีบจอดแล้ววิ่งหนีผู้สื่อข่าวขึ้นไปด้านบนชั้นสามห้องสอบสวน แล้วก็หลังจากนั้นมาอีกสองคนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มานะครับตามรายงานบอกแบบนี้แล้วก็วิ่งหลบผู้สื่อข่าวขึ้นชั้นสามไปที่ห้องพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมดเจ็ดรายเจ็ดนายนะ โดนสั่งย้ายแล้วเนี่ยตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงมีมูลแล้วก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้บาดเจ็บสาหัสนี่นะครับเดี๋ยวรอดูอาการน้องวัยสามสิบสามปีก่อนว่าสาหัสขนาดไหนซึ่งดวงตาเนี่ยมีปัญหาและตอนนี้แหละครับแต่อยากให้น้องหายเร็วๆเรื่องเรื่องไม่น่าเชื่อนะครับตามคำให้การตามคำบอกเล่าเนี่ยด่านที่ตั้งตรงซอยประเสริฐมนูญกิจยี่สิบเอ็ดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะ ปรากฏว่ามันเป็นด่านตรวจแอลกอฮอล์ถูกไหม เออ ตามคำกล่าวอ้างเขาบอกว่ามีรถที่เป็นรถเดียวรุ่นเดียวกันคันแรกมาถึงก็คือรถของผู้เสียหายนะครับน้องที่โดนทำร้ายร่างกายมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เป่าแอลกอฮอล์ก็ไม่พบอ่าแต่โดนตักเตือนเรื่องไม่มีไม่มีใบทะเบียนหน้ารถใช่ไหมตัวใบใบทะเบียนหน้ารถตรงป้ายวงกลมตรงนั้นหน้ารถก็เลยตักเตือนไปแล้วปล่อยรถไปก็ปล่อยไปไม่มีอะไรนะครับดูเหมือนจะจบแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีรถเข้ามาที่ด่าน แล้วก็เป่าแอลกอฮอล์ คงจะไม่ผ่านน่ะ รู้ว่าเมาแน่ๆก็เลยเหยียบรถออกไปหนีด่าน ออกจากด่านปรากฏมีการให้ข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตรงนั้นว่าเฮ้ยรถหนีออกจากด่าน มันกลายเป็นรถรุ่นเดียวกันกับน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายครับ ตำรวจตามไปเกือบเกือบสิบนายด้วยกัน แล้วก็เข้าใจผิดว่ารถคันของผู้เสียหายคือรถคันที่หนีด่าน และก็เกิดพฤติกรรมตามที่ญาตินั้นมาแจ้งความเอาผิดคือร่วมกันกระทืบทำร้ายร่างกายแบบนี้ คือมันไม่น่าเชื่อครับมันไม่น่าเชื่อจริงๆว่าตำรวจจะทำ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวรอดูครับ คืนนี้สอบยาว ทั้งคืน